โรงเรียนอุตรดิตถ์จัดแถลงข่าว เตรียมการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมน้ำเงินชมพูโรงเรียนอุตรดิตถ์ ดอกเตอร์วีรพันธ์ ดอนท้วม ผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยนายกำพล หฤทัยวิจิตรโชค ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง และนายธนพงศ์คิดอ่าน นายกสมาคมผู้ปกครองและครู นายอเนก อ่วมแจง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์สรายุทธ ครุฑเมือง นายกสมาคมศิษย์เก่า และนายนิคม คล้ายชม ประธานชมรมข้าราชการครูบำนาญ โรงเรียนอุตรดิตถ์ ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งสานสัมพันธ์สายใย เรียงร้อยดวงใจชาวน้ำเงินชมพูภายใต้แนวคิด เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกำพล ประธานเครือข่ายผู้ปกครองเปิดเผยว่างานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนผู้ปกครองและครูโรงเรียนอุตรดิตถ์เพื่อเติมเต็มความรักและความห่วงใยของครอบครัวภายในรั้วน้ำเงินชมพูเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์และเพื่อจัดหารายได้ให้แก่เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์ในการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบกึ่งเดินวิ่งกึ่งแรลลี่โดยเริ่มตั้งแต่ประตูโรงเรียนอุตรดิตถ์ฝั่งประตูอินใจมีและไปสิ้นสุดจุดเส้นชัยที่ประตูโรงเรียนอุตรดิตถ์รวมระยะทาง สอง กิโลเมตร ปล่อยตัวเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ทั้งนี้ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างมั่นใจเพราะทางโรงเรียนอุตรดิตถ์มีการวางแผนเส้นทางและการจัดระบบความปลอดภัยตลอดกิจกรรมความร่วมมือถึงการมีจุดพยาบาลตลอดเส้นทางให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ท่านที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์โรงเรียนอุตรดิตถ์หรือสนับสนุนกิจกรรมของเครือข่ายผู้ปกครองด้วยการสั่งซื้อเสื้อตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท รายได้ทั้งหมดจากการจัดกิจกรรมนำเข้าเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุตรดิตถ์
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราเนี่ยได้จัดงานวิ่ง โดยใช้ชื่อวิ่งว่าเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งเรามีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือ อยากจะรณรงค์ให้กับ สมาชิกในครอบครัวของเรานั่นก็คือทั้งทางคณะผู้บริหารคณะครูนะครับ รวมถึงผู้ปกครองและนักเรียนได้มีสุขภาพที่ดีร่วมกันนะครับและวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือ เรา จัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อจัดหารายได้เข้าสู่กองกองทุนของเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอุตรดิตถ์ซึ่ง กองทุนนี้เนี่ยก็จะเป็นกองทุนหลักกองทุนหนึ่งนะครับของโรงเรียนที่จะช่วยโรงเรียนในการสนับสนุนพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการศึกษาซึ่งดีเลิศอยู่แล้วเนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะเราเน้น ไปที่ตัวเด็กนักเรียนให้มีความพร้อมสมบูรณ์ทั้งทางด้านสติปัญญาทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับ
กิจกรรมนี้เน้นเฉพาะในครอบครัวของอตหรือว่าเปิดกว้างสำหรับคนทั่วไปด้วยคะเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเขาสนใจต้องร่วมกิจกรรมยังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดกว้างให้กับผู้สนใจทั่วไปนะครับได้เข้ามาร่วมแต่เนื่องจากบังเอิญในการจัด ปีนี้เนี่ยเรามีระยะเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างน้อยเราจึง คิดว่า เราน่าจะเชิญชวนเฉพาะในในวงของพวกเราก่อนนะครับแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้กับผู้สนใจผู้ที่ต้องการที่จะสนับสนุนกิจการของโรงเรียนนะครับก็มาร่วมสนับสนุนแล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราได้โดยสามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะครับ กับทางโรงเรียนนะฮะหรือเรามีทำเป็น Google Map เขาไว้เดี๋ยวผมจะส่ง ส่ง ลิงก์นี้ให้กับผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถติดต่อโดยตรงได้ที่ร้านจิมสปอร์ตนะครับขอบคุณครับ
ครับกิจกรรมจัดในวันไหนครับ
เราจัดในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ
โรงเรียนอุตรดิตถ์ปัจจุบันนี้อายุครบกี่ปีแล้วแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษามากน้อยแค่ไหนคะ
ขออนุญาตเป็นทางท่านผู้อำนวยการนะครับ
โรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปีโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับมีนักเรียน สองพันหกร้อยหกสิบแปด คนครับ
ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน